สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ พบกันวันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ จะสงกรานต์นะฮะ อ่า ก็สวัสดีทุกท่านที่ หยุดยาวนะหลายๆคนนะครับหยุดยาวกัน ก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไปตามประเพณีนะครับ การเล่นที่ เหมือนสมัยก่อนคงไม่ได้เล่นนะครับ เหมือนสมัยไม่ก่อนมากนะสมัย สมัยวัยรุ่นกลางๆครับที่เขาเล่นสาดน้ำกันคงไม่ได้เล่นนะครับปีนี้ก็ต้องแบบว่าเบาๆไปนะครับ โอเคครับมาดูผลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ ใครที่วิ่งรูดเจ็ดนี่ มาเต็มนะครับเมื่อวานนะค่อนข้างที่จะเข้าเยอะนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ โอเคเริ่มที่นอยพิเศษก่อนนะ เก้า แปด สอง เก้า เก้าครับแปด สอง เก้า เก้านะแปด สอง เก้า เก้าไม่มีเลย อ่านอยปกติสาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่เนี่ยครับนี่เจ็ดหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็เลขเจ็ด เจ็ด สี่นะครับ หนึ่ง เจ็ดนะฮะ สาม หนึ่ง เจ็ดนะครับ หนึ่ง เจ็ดนะ วี ไอ พี หก ศูนย์ เจ็ด สอง สามเนี่ยก็ได้เลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ดสองสามนะฮะศูนย์เจ็ด ตัวนี้ไม่เข้าอันนี้เข้า สามหนึ่งเจ็ด สามตัวเลยอันนี้ไม่เข้าตัวนี้ก็ เป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะฮะ นี่ก็หนึ่งเจ็ดนะครับ เข้าสามหลุดสองนะครับ อ่าวิ่งรูดเจ็ด เข้าวินนะครับเมื่อวาน โอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูของวันนี้นะครับ วันนี้จะได้เลขตัวไหนตัวเดียว วันนี้วันที่สิบสองนะ สามหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ แปดศูนย์อันนี้เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ อันนี้เลขแปดนะ ห้าเจ็ดหก สามศูนย์ศูนย์สามหกสาม อ่ะไปดูเลขแปดกันหน่อยนะฮะ เลข เลขแปดนะครับ อืม ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นเลขสี่นะ โอเคทีนี้หาในกรอบนะครับ แปด ศูนย์แล้วก็เจ็ดนะฮะแปดศูนย์แล้วก็เจ็ดนะครับ หนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะครับ วันนี้มาเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะมันจะเข้าหรือจะเป็นยังไงนะครับเลขเจ็ดมาสองวันติดนะ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ วิ่งรูดวันนี้เป็นเลข เจ็ดนะครับ อ่ะวันนี้จะเน้นโดนไหมนะครับเน้นพลาดมาหลายวันแล้ว ฝั่งนี้ไม่มีนะดูฝั่งนี้บ้างนะครับเลขหกมีหนึ่งสองสาม เลขเจ็ดหนึ่ง สองสาม เลขห้าหนึ่งสองสาม เลขศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เลขสามอ่าหนึ่งสองสาม วันนี้มา เด่นที่เลขศูนย์นะครับฝั่งนี้นะ เจ็ดศูนย์ดีไหม อันนี้มีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะครับศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง อ่ะตรงๆไปเลยครับเจ็ดศูนย์นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะส่วนวันนี้ ต้องลาไปแล้วนะขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้วันสงกรานต์นะครับสวัสดีครับ